สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่คลองหลวงปทุมธานี คลองหก ดูพันธุ์ข้าว แปดเก้าของพี่นุกูล ปัจจุบันอายุยี่สิบสี่วัน เดี๋ยวสลับกล้องให้ดูครับ นี่เจ้าของนานี่ นี่ครับ อายุยี่สิบสี่วัน แปลงนี้ นี่ขนาด หว่านแล้ว นกเล่นไปเยอะใช่ไหม
นกมาจัดระเบียบให้
มันแตกแตกกอเยอะไหมพี่นุกูลนาเนี่ย
โอ้ แตกเยอะเนี่ย
นะดูครับ
แตกเกินคาดเลยเนี่ย
ดูต้น
แค่ยี่สิบกว่าวันดูดิเนี่ย
เออต้นแบนแทบเลย
แตกขึ้นกี่ต้นนั้นแล้วนะสามต้นสี่ต้นเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเดือนสักเดือนครึ่งก็แน่นตึบเลยนะ
<laughs> สี่สิบห้าวันเนี่ยทางจะไม่เห็นแล้วละรอยเนี่ย
<laughs> แล้วข่าวข่าวที่แล้วยังยังมีหญ้ามีข้าวนกอยู่เนาะ
ใช่ใช่
แต่หน้า หน้านี้รู้สึกว่าจะหมดเลยมั้งเนี่ย
แทบจะหมดมั้ง <laughs> มันใบไม่ค่อยโผล่แล้ว
อ่า เริ่มเริ่มเริ่มแรกพี่นุกูลทำไงบ้างครับ
นะ ก็หมักแคนเดอร์ เออ
หมักเทนเดอร์
ใช่ หมักแคนเดอร์ เราเกี่ยวเสร็จ วิทน้ำเข้าฉีดเลยไม่ต้องรอฉีดแทนเดอร์เลย อีกวันก็นัดรถมาหว่านเออนัดนัดรถมาทำเทือก มาปั่นนะมาปั่นหมักอะ แล้วก็เราก็เอาน้ำเข้า มาท่วมแค่ แค่ก้อนก้อนดินอะ
อืม
ก้อนขี้ไถอะพูดง่ายๆเออ
ครับ
แค่นั้นหมักไว้เลี้ยงน้ำไว้ตลอดเออ สักเจ็ดวันเจ็ดวันแล้วก็เอารถมา ปั่นอีกทีนึง แล้วก็ประมาณสิบสามวันสิบสองสิบสามวันก็ทำได้ถ้าคนชอบไวนะแต่แต่ของผมเนี่ยมันตามสบายเนาะทำงานไปด้วยทำนาไปด้วยก็อยู่ประมาณยี่สิบวันค่อยทำ
อืม อืม
เออนั่นแหละ
ปัจจุบันนี่ยี่ยี่สี่วันใช่ไหมพี่อายุ
เนี่ย นี่ข้าวยี่สิบสี่วัน
หว่านใบหยกไปแล้วรอบนึง
หวานไปหยกไปรอบนึงห้ากระสอบ
เขียวปึ๊ดไปเลยทีเดียว อันนี้ เทียบกับแปลงข้างๆเขานี่เขาสู้เราไม่ได้นะความเขียวเนี่ย
เออ
แล้วก็กอเนี่ยคนละเรื่องเลยนะเนี่ยอันนู้นสุดลูกหูลูกตานะไปนู่นเลยครับนู่นนู่นนู่น
เออนั่นแหละ
เขียวปึ๊ดเลยดู อ่าแปดเก้า ไก่ทองคำ ก็จะประมาณนี้ที่คลองหลวง เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันเรื่อยๆนะครับดูความเปลี่ยนแปลงแต่ผมว่าไม่เกินจากสี่ห้าวันก็มองถ้าไม่เห็นร่องน้ำแล้วนะ
เออ เออ วันนี้ฉีดกิ่งทองไป
วันนี้นะ
อ่าฉีดกิ่งทองไปเมื่อเช้าเนี่ย
อืม
ฉีดไปสี่เป้ สี่เป้เป้ยี่สิบลิตรอะใส่ไป สามสิบซีซีแต่ฉีดฉีดแค่สี่เป้นะ
<laughs> แต่ว่าผสมเยอะใช่ปะ
<laughs> ฉีดแค่สี่เป้ถ้าถ้าใส่ยี่สิบซีซีนี่ปกติจะฉีดอยู่หกถึงเจ็ดเป้แต่เมื่อเช้านี่ฉีดแค่สี่เป้
อืม
ฉีดแบบไว
<laughs> เนี่ยครับจะประมาณนี้เลยนะนะแตกกอเยอะ เขียวมันเขียวธรรมชาตินะคือเขียวไม่ล่อแมลง
เอา
มีกวนไหมเนี่ยผมว่าก็มีบ้างอะแต่ว่ามันไม่มากอะมั้งนะ
ตัวตัวตัวเพี้ยขาวไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ตัวเพี้ยขาวไม่มีมันมีตัว อะไรอะเพี้ยที่มันเพี้ยตัวเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะพอเราฉีดไปนี่มันจะร่วง จะให้เห็นเออเพี้ยตัวนั้นมีอยู่แต่ไม่เยอะ
อ๋อ แต่ต้นต้นมันแข็งตั้งแต่เล็กๆเลยเนาะ
ใช่ใช่ต้นมันแข็ง
มันทำมันมันทำอะไรไม่ได้
เออ
เนี่ยครับโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยครับโอเคเดี๋ยวเรามาติดตามอีกทีหนึ่งช่วงตั้งท้อง
เออ
ดูซิว่าจะแน่นขนาดไหน เขาเขาเขาที่แล้วแปดห้ามันก็แบบเนี้ยนะเล็กๆเนี่ย
ข้าวนี่มัน ใช่ ถ้าถ้ามันไม่โดนนกพิราบช่วยจัดระเบียบให้นี่นะโอ้จะเหมือนแปดห้าเลยเนี่ย
เออ
การันตีได้เลยอันนี้มันโดนนกพิราบ ทำให้ก่อนซะ
ยังสิแหมยังยังยังไม่เข้าขวบ โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกที อี พี หน้าสวัสดีครับ